I am Man U <laughs> สวัสดีเพื่อนๆชาว I am Man U ทุกๆคนนะครับแน่นอนครับวันนี้วันศุกร์ใช่ไหมครับ I am Man U จะรวบรวมข่าวประจำสัปดาห์มาให้ทุกท่านได้ฟังได้ชมกันเหมือนเดิมนะครับอย่างนั้นเดี๋ยวผมขอเริ่มจากข่าวแรกเลยที่แฟนแมนยูทุกคนดีใจนะครับแมนยูได้ไปยูฟ่าครับพรีเมียร์ลีกนัดสุดท้ายที่ผ่านมานะครับในฤดูกาล สองพันสิบเก้า สองพันยี่สิบ เนี่ยที่เลสเตอร์ซิตี้ครับเปิดบ้านให้แมนยูเราเนี่ยไปเตะไปแข่งกันนั่นเองนะครับเบรนแดน ร็อดเจอร์ครับกุนซือเจ้าบ้านเนี่ยวางหมากมาในแผน สาม ห้า สอง ครับด้วยการฝากความหวังไว้ในแนวรุกครับคู่กองหน้าอย่างอิเฮียนาโชซึ่งประสานงานกับเจมี่วาร์ดี้ครับ ด้านทีมเยือนของโซชาฮะเลือกจัดทัพมาในระบบ สี่ สอง สาม หนึ่ง ครับโดยใช้หน้าเป้าอองโตนี่มาซิยาวซึ่งผมชอบมากตอนนี้นะครับคอยทำเกมรุกกับเมสันกินวูดซึ่งผมก็โคตรชอบเลยนะครับบรูโน่ เฟร์นันเดสและมาคัสแรชฟอร์ดด้วยนะครับ ในช่วง สี่สิบห้า นาทีแรกนะครับทั้งสองทีมเนี่ยยังไม่ได้เปิดเกมรุกใส่กันมากมายนะครับแต่ไฮไลท์อยู่ตรงนี้ครับครึ่งหลังกลายเป็นฝั่งแมนยูไนเต็ดครับได้จุดโทษในนาทีที่ เจ็ดสิบ ครับจากจังหวะที่มาซิยาวครับไปโดนสองกองหลังเลสเตอร์เนี่ยเข้าสกัดจนล้มลงครับก่อนจะเป็นบรูโน่ เฟร์นันเดสฮะรับหน้าที่สังหารไม่พลาดครับส่งให้ปีศาจแดงบุกนำหนึ่งประตูต่อศูนย์ครับต่อมาในช่วงทดเวลาครับทีมเยือนมาบวกลูกสองปิดกล่องครับจากความผิดพลาดของแคสเปอร์ชไมเคิลครับซึ่งโดนเจสซี่ลิงการ์ดเนี่ยฉกบอลและยิงเข้าไปแบบโล่งๆครับทำให้จบเกมแมนยูฮะชนะสองประตูต่อศูนย์ครับ จบอันดับสามด้วยการเก็บได้ทั้งหมดหกสิบหกแต้มครับพร้อมคว้าตั๋วกลับไปเล่นศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกครับ ซึ่งโซชาครับก็ออกมาพูดหลังเกมว่าเนี่ยมันเป็นความสำเร็จที่ยอดเยี่ยมของทุกคนเลยนะวันนี้ไม่ใช่เกมคลาสสิกของเราแต่มันไม่ใช่เรื่องสำคัญเราได้เรียนรู้ที่จะชนะในเกมนี้และได้ผลลัพธ์ตามที่ต้องการมันเปรียบเสมือนมินิทัวร์นาเมนต์ตั้งแต่รีสตาร์ทดังนั้นการจบอันดับสามคือความสำเร็จที่ยอดเยี่ยมโซชากล่าวครับ ข่าวที่สองครับเมื่อพูดถึงการแข่งขันนัดนี้แล้วจะไม่พูดถึงเจ้าหนูคนนี้คงไม่ได้ฮะลินการ์ดครับซึ่งประตูนี้ของลินการ์ดนะครับถือเป็นการกลับมายิงได้อีกครั้งในศึกพรีเมียร์ลีกนับตั้งแต่ครั้งสุดท้ายที่ทำได้เมื่อ ยี่สิบสอง ธันวาคม ปี สองพันสิบแปด นะครับหรือย้อนกลับไปถึง ห้าร้อยแปดสิบสาม วันนะครับและล่าสุดครับและลินการ์ดก็ได้ออกมาเปิดเผยว่าในช่วงออกสตาร์ทฤดูกาลเนี่ยผมมีปัญหานอกสนามที่ต้องจัดการเป็นการส่วนตัวกับมันชัดเจนว่าผมพูดเรื่องนี้กับผู้จัดการทีมและเข้าใจกันดีครับ เมื่อผมลงเล่นผมไม่ได้ใส่ใจกับมันอย่างเต็มร้อยผมคิดหลายเรื่องในหัวกับหลายๆสิ่งที่เกิดขึ้นนอกสนามมันไม่ใช่เรื่องที่ถูกต้องเลยซึ่งการล็อกดาวน์เนี่ยถือเป็นช่วงเวลาที่ดีสำหรับผมที่ผมจะได้ประเมินสิ่งที่ผ่านมาอย่างจริงจังมันคือเรื่องของการดึงตัวเองกลับมาครับผมมีคนดีที่อยู่รอบข้างซึ่งคอยดูแลผมทีมสตาฟก็มีความสุขดังนั้นผมต้องกลับมาเป็นคนเดิมให้ได้และนี่คือความในใจของลินการ์ดครับ ข่าวต่อมาครับสานต่อจากนัดนั้นเช่นกันครับสถิติชี้ชัดบรูโน่ครับเป็นรองแค่เมสซี่กับโรนัลโดครับหลังซบผีหน้าหนาวครับวันที่ ยี่สิบแปด กรกฎาคมปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นะครับ Daily Mail ครับสื่อดังของอังกฤษเผยสถิตินะครับแหล่งข้อมูลที่รวบรวมผลงานของบรรดานักเตะที่น่าเชื่อถือนะครับในหัวข้อผู้เล่นที่ทำประตูและแอสซิสต์รวมกันมากที่สุดครับนับตั้งแต่วันที่หนึ่งกุมภาพันธ์ที่ผ่านมานะครับปรากฏว่าบรูโน่ของเราครับที่ย้ายจากสปอร์ติ้งลิสบอนมาอยู่กับแมนยูเนี่ยมีส่วนร่วมการทำประตูถึง สิบห้า ลูกครับยิงเอง แปด ลูกจ่ายให้เพื่อนยิง เจ็ด ประตูถือเป็นคนที่มีผลงานโดดเด่นที่สุดในบรรดาพ่อค้าแข้งที่เพิ่งย้ายเข้าทีมมาในเดือนมกราครับ และยังพาปีศาจแดงจบอันดับที่สามของพรีเมียร์ลีกตีตั๋วไปเล่นยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกได้สำเร็จอีกด้วยครับ ผู้เล่นที่มีส่วนกับการได้ประตูมากที่สุดนับตั้งแต่หนึ่งกุมภาพันธ์นะครับคนแรกคือเมสซี่ครับจากทีมบาร์เซโลนาครับยี่สิบหกประตูยิงเองสิบเอ็ดแอสซิสต์สิบห้าครับ คนที่สองครับคริสเตียโนโรนัลโดครับยูเวนตุสฮะสิบเจ็ดประตูยิงเองสิบสี่แอสซิสต์สามครับและคนที่สามครับบรูโน่ แฟร์นันเดสฮะสิบห้าประตูยิงเองแปดแอสซิสต์เจ็ดครับข่าวต่อมาครับดอร์ทมุนด์ครับขีดเส้นตายจี้แมนยูรีบปิดดิวซันโชในสิบสามวันครับวันที่ ยี่สิบเก้า กรกฎาคม หกสาม นะครับ Daily Mail ครับสื่อดังของอังกฤษเผยว่าดอร์ทมุนด์เนี่ยขีดเส้นตายให้กับแมนยูต้องพยายามเจรจาคว้าตัวจาดอนซันโชให้เป็นสมาชิกใหม่ให้ได้ภายใน สิบ สิงหาคมนี้เท่านั้นครับซึ่งล่าสุดครับสื่อดังของอังกฤษเผยว่าดอร์ทมุนด์ยังยืนกรานครับจะปล่อยดาวเตะชาวอังกฤษในราคา หนึ่งร้อยยี่สิบ ล้านยูโรเท่านั้นครับโดยไม่มีการลดราคาเพราะข้ออ้างเกี่ยวกับโควิด สิบเก้า แต่อย่างใดครับ ก็เดี๋ยวมาติดตามกันต่อไปครับคือข่าวซันโชเนี่ยยังขึ้นขึ้นลงลงนะครับมีจริงบ้างมีไม่จริงบ้างยังไงแฟนผีก็ลองติดตามข่าวเรื่อยๆนะครับถ้ามีอะไรอัปเดตอย่างเร็วเนี่ย I am Man U จะรีบอัปเดตทันทีครับ ข่าวต่อมาครับลิเวอร์พูลขึ้นที่สี่ไล่จี้แมนยูทีมฟุตบอลมูลค่าสูงที่สุดในโลกครับอย่างไรก็ตามครับแม้ว่าแมนยูจะยังครองอันดับหนึ่งในบรรดาสโมสรจากเมืองผู้ดีนะครับโดยรั้งอันดับสามบนตารางแต่ทีมคู่รักคู่แค้นอย่างลิเวอร์พูลครับที่เพิ่งคว้าแชมป์พรีเมียร์ลีกในฤดูกาล สองพันสิบเก้า สองพันยี่สิบ ครับก็ไล่จี้มาติดๆเลยโดยหงแดงเนี่ยขึ้นจากอันดับหกเมื่อปีที่แล้วครับขึ้นมาอยู่อันดับสี่เป็นรองปีศาจแดงเพียงแค่สี่สิบเจ็ดล้านปอนด์นะครับ และข่าวต่อมาครับเป็นข่าวเรื่องราวของอมยิ้มฮะเซอร์อเล็กฮะส่งคลิปวิดีโอมาแสดงความยินดีกับเยเก้นคล็อปครับหลังคว้ารางวัลผู้จัดการทีมยอดเยี่ยมแห่งปีของสมาคมผู้จัดการทีมลีกครับคือเซอร์อเล็กกล่าวเยเก้นเนี่ยน่าทึ่งมากผมพูดเรื่อง สิบหก ปีของลีดยูไนเต็ดในแชมเปี้ยนชิพลิเวอร์พูล สามสิบ ปีกว่าจะคว้าแชมป์ลีกได้อีกครั้งมันเหลือเชื่อมากๆคุณคู่ควรกับมันจริงๆระดับการเล่นของทีมคุณนั้นยอดเยี่ยมมากบุคลิกของคุณมันส่งผ่านไปทั่วสโมสร มัน เป็นฟอร์มการเล่นที่ยอดเยี่ยมมากๆผมจะยกโทษให้สำหรับเรื่องที่คุณโทรมาปลุกผมตอนตีสามเพื่อบอกว่าคุณคว้าแชมป์ลีกได้แล้วและต่อมาคล็อปก็พูดว่าครับผมรู้ว่ามันไม่เหมาะสม ร้อยเปอร์เซ็นต์ ในฐานะผู้จัดการทีมลิเวอร์พูลแต่ผมชื่นชมเขาผมจำได้ว่าเขาเป็นผู้จัดการทีมคนแรกที่ผมเจอเราเคยทานมื้อเช้าด้วยกันผมไม่รู้ว่าเขาจำได้ไหมแต่ผมจำได้เพราะสำหรับผมแล้วช่วงเวลานั้นมันเหมือนการได้พบโป๊ปตัวเป็นๆโป๊ปนี่คือสมเด็จพระสันตะปาปานะครับมันยอดเยี่ยมมากๆและเราเข้ากันได้ดีตั้งแต่วินาทีแรกที่พบกันผมไม่คิดเลยว่าตอนนี้ผมจะได้ถือถ้วยรางวัลที่มีชื่อของเขาอยู่ในมือ และนี่คือรวบรวมเรื่องราวข่าวสารของแมนยูประจำสัปดาห์มาให้ชมกันนะครับยังไงติดตามคลิปหน้ากันได้นะครับเดี๋ยวเราก็จะมาอัปเดตข่าวสารแมนยูทุกอาทิตย์เลยนะครับฝากกดติดตาม Subscribe ช่อง I AM MAN U ด้วยนะครับช่องนี้ที่ทำมาให้แฟนผีดูเท่านั้นครับวันนี้ขอลาไปก่อนขอบคุณครับ